คือมีมอไซค์จอด มีคนทำอะไรในป่าบ่นะ
โอ้ยพอได้เป็นกระตาได้นี่ไม่ก็เอานี่
หลายบ่
ครับมันออกหลายเลย
อืม
เห็นมันดอกบานนู่น
อืม
ตรงไม้นู่น
อืม
อืม นี่ไงรากหน่อยมันเห็นไหม
อืม
กินลง เห็นไหมเนี่ย เห็ดปวกใหญ่
โอ้สวยมาก
สวย ถ้ายิงดอกบานๆนะโอ้ยบานทน เนี่ยผมจะท้ายให้ดูผมจะเอาให้เบิ้ง เห็ดปวกใหญ่ปวกใหญ่ ร้อยก็เอาไปไม่ใช่หน่อยๆผมมาไม่ทันเขา
อืม
ปวกใหญ่ นี่แหละ
นี่ป่ะ
ครับ
แดงๆนี่นะ
ครับ
อืม
แล้วก็ปวกที่เป็นตัวปวกอะเอาไปปล่อยไว้นั่น
นี่นี่ต้องปวกแบบนี้ปวกแดง
ครับแล้วก็หาทีละหน่อยออกทีละสองจุ่มสามจุ่มไปเรื่อยๆอันนี้มันรีบออกเลยนะ มันรีบออกมันรีบรีบจะไว้ รีบจะหมดแล้วนะ
ๆอืม
บางทีไปเจอพวกไอ้ดอกบานๆนะดอกทำสูงเงา
อืม
มันค่อยๆก็ได้ดอกที่รีบไปเลยก็
โอ้ยังลึกอยู่เลยเนี่ย
ครับ
อุ้ยขาดแล้ว โอ้หักเลย
<laughs> เขาถึงรากแก้วน้อยๆมันอ่ะ มันจะมีรากแก้ว
โอ้หักเลย
<coughs>
ขนาดหักอย่างยาวเลยเนี่ย
ครับ
อยู่ลึกมาก
ครับ ข้างล่างมันเป็นปลวกเลยเป็นรูปไปเห็นไหม เห็นไหม
อืม มันพุนพุน
ครับ
โปร่งโปร่งเหมือนเหมือนเป็นรูปลวกอะไรเงี้ย
ครับ ก็ปลวกอะมันอยู่
อ๋อ
ตัวปลวกอะอยู่
อืม
ถ้ามันมีตัวปลวกก็มันก็บ่ออก
เหมือนเป็นเชื้อเป็นปุ๋ยให้มันเนาะ
ครับ ครับ
เป็นอาหารมันเนาะ
ครับ
อื้อหือ เริ่ม
แต่ว่าก็สู้กับสู้กับสู้กับสู้ดีที่มันออกธรรมชาติอะ
โคน อืม
จะดี เขาไปเพาะมันไม่ค่อยจะขึ้นหรอก
โคนเบ้อเร่อเลย
เห็นไหมโคนเห็นไหม้
โอ
ดูโคนเป็นตัว
อย่างยาวเลย
ยาวขนาดไหน
ลองตั้งโชว์นะ
อืม
โอ้โหอย่างยาวเลย
ไม่ได้ไม่เจอไอ้ตัวดอกบานเนาะ ถ้าตัวดอกบานเห็นไหมเห็นไหมออกไปแล้ว
เนี่ยโอ้เจออีกอะ
อืม
โอ้เยอะอยู่ นี่นี่นี่ดอกตุ้มๆดอกตุ้มๆ